ไอ้เหี้ยมึงเล่นอะไรไม่รู้เรื่องนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเปี๊ยกไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงดูมันจุ่มเมาส์กูดิโอ้โห ไอ้เหี้ยเมาส์ราคา 3,000 กว่าบาทโอ้โห
หมาพ่อแบบไปควาย
เฮ้ยไม่ไอ้เหี้ยไม่ราคา 3,000 โอ้โหมึงเล่นแรงเกินไปเปี๊ยกไอ้เหี้ยดูดิเดี๋ยวแม่งเอาเมาส์กูอีกไอ้เหี้ยมึงอะไรเนี่ยดูดิ
โอเคครับก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวคอท่าชาว PB ชาว WarZ ชาว GTA เซิร์ฟสตาร์ทากันด้วยนะครับก็วันนี้อยู่กับเราเปี๊ยกอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ไม่ลงคลิปมา1สัปดาห์เต็มนะครับคือต้องบอกนะครับว่าถ้าใครได้ติดตามใน IG ผมเนี่ยคือผมจะไปกรุงเทพนะครับไปเคลียร์ตัวเองมานะครับเรื่องทหารเรื่องที่บ้านมานะครับก็คือตอนนี้ผมได้กลับมาที่นี่แล้วแล้วก็ได้กลับมาถ่ายคลิปแบบว่าเต็มตัวนะครับก็คือนี้ไม่มีอะไรมากครับแกล้งเหมือนเดิมครับก็คือตามชื่อคลิปเลยแล้วกูจะไปแกล้งที่หรั่ง
อ่ะ
ก็คือมันเสียงดังเว้ยมึงเข้าใจอารมณ์ปะเอาตรงๆถ้าพูดตรงๆคือมึงกับมันก็เสียงดังพอๆกันก็คือตอนนี้คือมึงเล่นแก๊งอยู่ที่สตาร์ทาวใช่ปะ
ถูกต้อง
ชื่อแก๊งว่า
S4
มันก็เสียงดังตอนมึง call fight เล่นดับใช่ไหมแต่ตัวกูเองอ่ะคือกูไม่ได้เล่นแล้วกูเลยรำคาญมากกูเลยเนี่ยกูจะดัดนิสัยมันด้วยการกูอ่ะจะเดินเข้าไปบนห้องมันใช่ไหมแล้วกูจะตัดสายเมาส์เลยคือเมาส์แม่งซื้อมาประมาณ
ใช่ พอดี
5,000 นะครับของ Razer อ่ะที่มันอันละ 5,900 อ่ะกูจะตัดเลยชิวๆเลยแล้วกูไม่ซื้อใหม่ด้วยอันนี้คือไม่มีการ fake นะครับก็คือกูตัดจริงๆ real ๆเลยเดินขึ้นไปปุ๊บกูตัดเลยว่าจริงนะแล้วกูใส่เสื้อมึงถอดกูหลอกอ่ะ
รอจัดอะ
หล่อจริงแค่ไหน
วันเนี้ย สุดๆอะ
เย่ลงมาจากเทนแล้วเขาว่ากูเป็นเอเลี่ยนที่กูหามันเกิดเอเลี่ยนเย่จูฟอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหลไหล
ก็ประมาณนี้นะครับหลังจากที่ไม่ทำคลิปแกล้งนานนะครับส่วนที่ใครจะดูคลิปรถนะครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับคือคลิปรถตอนนี้ผมเอาไปทำอยู่นะครับเมื่อวันก่อนอะผมเอาไปขับมาแล้วทีนี้สายน้ำมันมันแตกนะครับคือไม่ได้ขับเลยแต่วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปให้คนดูดูนะครับก็คิดถึงคนดูมากนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มแผนการเลยเอาไปเพื่อน
เออ
โอ้ยคนดูก็ตอนนี้อาจจะมืดหน่อยนะครับเพราะว่ามันมืดแหละที่จริงมันไม่มีไฟมันพังเดี๋ยวเรียกช่างเปลี่ยนแต่ไม่เป็นไรช่างมันนะครับอันนี้คือห้องที่หลังนะ เฮ้ยโยซาโบ
เออว่าไงน้อง
ทำอะไรกันครับทำอะไร
ไม่ทำอะไรดูคลิปหรือถ่ายอะไรเนี่ย
ฮะ
ถ่ายอะไรเนี่ย
ถ่ายวอล์กว่าทำอะไรบ้างวันนี้เฮ้ยซื้อเมาส์ใหม่เหรอ
อืมซื้อมาพักหนึ่งแล้ว
เย้เมาส์อะไรอ่ะ
ลาเซอร์
Razer เฮีย Logitech
เออขายกันแหละ
ตัวเท่าไหร่เนี่ยตัว 4,000 5,000 นี่ว่าสมมติอะไรด้วยเฮียแล้วที่ห้องคนเดียวเหรอ
เออไม่มีแฟนก็อย่างเงี้ยแหละ
เอาพวกพี่หรั่งพวกอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยใช่พวกพี่หยกอ่ะ
<laughs> พวกพี่ที่หลังเขาไม่อยู่อ่ะเขาไปไหนไม่รู้อ่ะ
ใช่เขาดูเมาส์ดิ
เออ
ดูเมาส์หน่อย
เฮ้ย
ขอดูเมาส์หน่อย
ของมือหนึ่งไม่เอา
ขอดูหน่อย
อ่า
เฮียสวยว่ะ
สวยอ่ะเฮ้ยอะไรตกอ่ะเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
จะดูไหมว่ามันสวยแค่ไหน
เฮ้ยมึงบ้าป่ะ
จะดู ก็เฉยว่ามันสวยแค่ไหนเออว่ะสวยจริง
ไอ้ควายเมาส์พังไอ้เหี้ย
สวยจริงว่ะเฮ้ยเออจบละ
ไป
เออ
เฮ้ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ยเปียก
แมงป่องอ่ะ
เหี้ยไปเลยสัตว์มึงไปเลยเหี้ยออกจากห้องกูไปเลย
โอ้ไล่กูอีกเนาะมึง
ไป
โอเค โอเคครับถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแบ็ค SoYed กันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าไปบ๊ายบายคุณดูก่อน
ไป บ๊ายบายครับคุณดู
ไปเน็กจบแล้ว โอเคครับก็เมื่อกี้นี้คือ ต้องบอกก่อนนะเมื่อกี้นี้เฟก
เออใช่
ก็คือไม่ใช่เรื่องจริงเพราะอันนั้นคือเมาส์เก่ากูมึงเข้าใจไหมอ่ะมึงไม่ให้เขาดูอันนี้คือเมาส์เก่ามึงไม่ให้เขาดู
เออ เออ
อันไหนคือเมาส์มึง
อันนี้
อันนี้คือเมาส์มึงส่วนนี้คือเมาส์เก่ากู
อันนี้เมาส์เก่า
ก็คือแผนซ้อนแผนนะเอาจริงๆแล้วก็คือกูจะแกล้งเฮียเน็กกูไม่ได้จะแกล้งมึงเข้าใจไหมแต่กูแค่หลอกว่ากูจะแกล้งมึงให้เฮียเน็กดู
อ่า อ๋อ
เข้าใจไหม
อ๋อ
นั่นแหละกูก็เลยก็แกล้งแบบปลอมๆก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายห้องมัน
โอเค
คือไอ้ชื่อเน็กอะเวลาเล่นเกมอะมันเสียงดังมากเพราะว่ามันมีแก๊งใช่ไหมในสตาร์ทาวน์
ถูกต้องแกงไอ้สี่
ใช่ถ้าถามว่าแกล้งแบบไหนก็คือผมอะจะเดินเข้าไปในห้องใช่ไหมก็คือมันจะมีไมค์ไฮเปกอยู่ตัวหนึ่งตัวละประมาณ
ไม่มันอะนะ
4,000ไมค์ไฮเปกอะพอดแคสอะ
ของมันอะนะ
พอมาเลยกูแล้วที่แรกกูจะถือถังน้ำไปใช่ไหมกูถือไปปุ๊บ
คือทางน้ำขึ้นไปบนห้องมันด้วยนะ
แต่กูไม่ได้จะสาดหรือเหี้ยอะไรนะ
เออ
คือกูจะถือไปกูบอกว่าเอ้ยเนี่ยกูมีกิจกรรมอะไรมาให้เล่นก็คือถ้ามึงเอามือจุ่มนะกูให้มึงเช็คว่ามันอุ่นหรือมันเย็นก็โง่ถามก็โง่อะ
อ่า เออ
แต่จริงแล้วกูอะไปถึงกูจำไม่มันจุ่มน้ำเลย
เอาดิมึงหยิบปุ๊บแล้วมึงจุ่มเลยนะ
กูไม่สั่งมันไม่แรงมันด้วยเพราะว่าไอตอนเก่าที่กูเคยแก้มันกูให้การ์ดจอไปแล้วแต่รอบนี้กูให้มันซื้อเอง
เพลงด้วยมึงไม่มีไมค์เก่าไว้สำรองแล้วเหรอ
ไม่มีกูไม่มี
ไอ้เหี้ยมึงก็เอามันโหดเกินแล้วมันจะได้ยังไงมันก็ต้องไปซื้อใหม่มึงเนี่ยนะ
พูดจริงกูไม่มี ก็ไปซื้อไม้กากๆเล่นอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาอะไรปะจะเอาอะไรปะ
เอาไปเดี๋ยว
กูไม่อยากแกล้งมันหรอกนะแต่กูว่า ดับเสียงกิ้วปากหน่อยเพราะไม่เสียงดัง
โอเค
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันห้องไอ้เหี้ยเด็กเลย
โอเคปะ
A few moments later.
ไปกูถ่ายอะไร
นี่ครับคุณดูก็นี่นะ ถุงข้าว แต่ข้าวปะ
เออไปหุงข้าวเดี๋ยวา เออ
อะไรเนี่ย เฮ้ยเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ย มึงจะทำอะไรกูเฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงจะทำอะไรเนี่ย
ทำอะไร
เฮ้ยมึงเนี่ยมึงเอาน้ำมาทำไมเดี๋ยวรื้อห้อง
ไม่คือ กูมีกิจกรรมมาให้เล่น
อะไร
มามึงต้องลุกก่อนเอาแต่มึงเอาม้าไปเลยมึงเอาม้าไปเลย
กิจกรรมอะไร ไอ้เหี้ยกิจกรรมอะไรอะกิจกรรมอะไร
อ่ะกูขออนุญาตนั่ง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเมาส์กูเป็นแมงคามอีกไอ้เหี้ย
เอางี้ คือกูมีกิจกรรมมาให้มึงเล่นถามว่ามึงอยากเล่นไหมกูรู้ว่ามึงอยากเล่นอยู่แล้วคือ
อย่าเล่นแรงกันอีก
นี่กูมีกิจกรรมมาให้เล่นมันเป็น
อะไรเฮ้ยเดี๋ยวลื้อ
ไม่เลอะไม่เลอะเพื่อนไม่เลอะมึงหลับตาก่อนหลับตา
อะไรมึงจะทำอะไรอ่ะกูทำ
เอากูไม่ทำกูมีกิจกรรมมาเล่นจริง
อ่ะแล้วกูหลับตา
หลับตาห้ามดูนะเปิดดูลูกหลีนะ
เออ เออ
คุณดูครับคือกิจกรรมเนี้ยผมน่ะจัดตั้งแล้วแจกเงินนะครับเป็นเงินรางวัล 2,000 แต่ไม่รู้ว่ามึงอยากได้หรือเปล่านะแต่มึงต้องหลับตาก่อน
กูหลับอยู่ไอ้เหี้ยมึงเล่นอะไรไม่รู้เรื่องนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอะเปี๊ยกไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงดูมันจุ่มเอากูดิโอ้โห ไอ้เหี้ยเมาส์ราคา 3,000 กว่าบาทโอ้โห
หมาพ่อแบบไปควาย
เกินไปไอ้เหี้ยไม่ราคา 3,000 โอ้โหมึงเล่นแรงเกินไปเปี๊ยกไอ้เหี้ยดูดิเดี๋ยวไม่เอาเมาส์กูอีกไอ้เหี้ยมึงอะไรเนี่ยดูดิ คุยไม่จมน้ำเลยไอ้เหี้ย
ไม่ก็
โอ้ตัวละ 3,000 เลยนะเนี่ยโอ้
มึงนี่ไง
พังเลยไอ้เหี้ย
เสียงหล่อไงเสียงหล่อไงเพื่อน เอาล้างไงเสียงหล่อไง
โอ้ เสียงหล่อเหี้ยอะไรเสียงจมดิไอ้เหี้ยคุยดูดิพังนะเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล่นไปเปียกไอ้เหี้ยดูดิมึงเล่นเอ้ยเหี้ย โอ้ คุยเอ้ย ไอ้เหี้ยของขวัญวันเกิดด้วยเนี่ยสาวซื้อให้เนี่ย
ใช่เหรอสาวซื้อให้เหรอ อีเหี้ยเอ้ยเหี้ยขอโทษเอ้ยมึงรู้เปล่าว่ามันกันน้ำไอ้สัตว์ มันตอนนี้มันกันน้ำ
มันไม่กันเว้ยมึงอะไรมึงบ้าบอกมันจะช็อตกูดิ
มันกันน้ำมันกันน้ำ
เอาไอ้เหี้ยเนี่ยมันพังแล้วเนี่ยดูดิน้ำเข้าไอ้เหี้ย โอ้พังร้อยไอ้รุ่นเนี่ยโอ้ตัวต้อง 3-4 พันไอ้เหี้ย
โอ้
ตัวท็อปนะเนี่ย
เราทำเลยเหรอ
โอ้น้ำหกด้วยไอ้เหี้ยโอ้น้ำหกมันไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ยกูเช็ดได้เว้ยแต่ไอ้เนี่ยมันพังแล้วมันไม่กลับมานะเว้ย
ทำไงดีวะ
ดูดิพี่หลังแม่งก็ถ่ายอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยดูดิไอ้เหี้ยไม่สงสารสั่งน้องเลยไอ้เหี้ย
ทำไงดีวะ ทำไงดีวะ
เอามึงแกล้งกูอะ
ทำไงอย่าซื้อใหม่ดิครับ
เชื่อทำไงดีวะเนี่ยเฮีย
มึงอะซื้อให้กูเลยโอ้
ทำไงดีวะเฮียขอจะสวยละ ทำไงดีวะเนี่ยเฮีย
มึงเล่นไม่รู้เรื่องไหมไอ้เหี้ย
ว่าทำไงดีวะเฮียเอ้ย นี่ทำไงดีวะเนี่ย
เว้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยนี่ทำไงดีวะ
โอ้ มันไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยน้ำหกอะไอ้เหี้ยเมาส์อะ
เอ้ยทำไงดีวะเฮีย
พังเลย
เฮ้ยทำไงดีวะ
เฮ้ยมึงตลกเหรอไอ้เปี๊ยกฮะ
โทษเพื่อนโทษ
เว้ยกูนึกว่าจะแกล้งพี่หลังไอ้เหี้ยแม่งอะไรเนี่ยมาแกล้งกูต่อยไอ้เหี้ยมึงบ้าเปล่ากูถือกล้องให้มึงนะเว้ยกูเลื้อนไอ้เหี้ยมึงไปไปไกลไปกูใส่แม่งดิไอ้เหี้ยมึงไปดิ
เออ
ไปให้หมดเลยในเนี้ยไอ้เหี้ย เล่นไม่รู้เรื่องเดี๋ยวกูฟ้องพี่คิงไอ้สัตว์ไม่จมเลยดิเหี้ยมิดเลยตอนเนี้ยเอาเฮ้ย ไอ้เหี้ยไป
โอเคครับดูก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเปรสเดกันด้วยนะครับคลิปหน้าอยากทำอะไรก็บอกมานะเฮ้ยมึงอะไรเหรอกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเปรสเดแล้วก็ฝากติดตาม IG พี่หลังด้วยเพราะว่าช่วงนี้ทำคลิปใน IG ใช่ไหม
ได้
คำคมใช่ไหม
ได้
ขอสักหนึ่งคำคมได้ไหม
ได้
อ่ะคำคม
คำคมไม่ต้องคำลมก็พอ
เอาเรื่อง
เออ
เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันกดไลค์กดแชร์นะครับกลับมาทำแบบจริงจังแล้ว บ๊ายบาย